ไปเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวนงดอนเมืองจะพาไปชมด้านในตลาดฝั่งโขงนะครับ ตอนนี้นงดอนเมืองก็ พาเพื่อนๆชมรอบนอกก่อนนะครับ พร้อมกับเสียงพิณนะจ๊ะ ม่วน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  เป็นทางเข้าเพื่อนๆทางเข้าตรงนี้ก็ทางเข้า ตรงปินเจริญ ทางเข้าไปหาปินเจริญนะครับผมส่วนซ้ายมือขวามือนี้ก็จะมีเซเว่นอยู่นะครับทุกท่าน นี่ ผมเกาะติดอยู่ข้างๆตลาดวัฒนานันท์ตลาดฝั่งโขงทุกท่าน รถติดมาก ตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าและจะมีวินมอไซค์อยู่มีวินมอไซค์ทางเข้าตลาดอีกทีนึง สองวินพี่น้องด้านหน้า ด้านหลังรอบตลาดพี่น้องจะเป็นวินมอไซค์หมดเลย นะครับตรงข้ามก็จะมีร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะร้านข้าวต้ม ว่ากันไปนะครับผม นี้จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มอเตอร์ไซค์รับจ้างไอ้คนนี้มันจะถ่ายรูปส่ง จะส่งไปให้รัฐบาล ส่งให้รัฐบาลช่วย รัฐบาลจะช่วยค่าน้ำมันคนละหนึ่งร้อย นี่คือทางเข้าด้านหลัง ทางเข้าด้านหลัง ของสำนักงานมันจะมีช่องแรก ทางเข้าด้านหลัง มันจะมีพวกร้านปลาย่าง อยู่ข้างหลังทุกท่าน นี่คือตลาดฝั่งโขงของเราพี่น้อง ตอนเช้าก็ คนก็เยอะพอสมควรเนาะ ทีนี้ก็เป็นปลาย่าง เป็นปลาย่าง นี่ปลาย่างทุกท่านย่างปลาตัวใหญ่ๆพี่น้อง ร้านนี้ ย่างปลาดุกตัวใหญ่มาก ตัวละสามสิบบาท อืม ตัว ร้าน ย่าง ไม่ย่างก็มีไม่ย่างไม่ย่างก็ได้โอ้ปลาแอบถ่ายคลิปหน่อยออกสื่อให้ให้ดังหน่อยที่ตลาด อืม แม่ค้าเนี่ยสุดยอดมากเตาย่างโอ้พี่น้องย่างได้เป็นห้าสิบตัวนู่นนะ อืม อยากฝากเพื่อนๆไปชมคลิป กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทุกคนด้วยทุกท่านนะครับ นี่ก็ช่อง นี่ก็เป็นร้าน ของ ร้านสมบูรณ์ทุกท่านร้านไก่สมบูรณ์ ร้านไก่สมบูรณ์ จะเป็นร้านไก่ ขายไก่ตลาดวัฒนานันท์ตลาดฝั่งโขงของเรานะครับ แกมีไก่จำนวนมากขายทุกวันไม่มีวันหยุดทุกท่านขายทุกวันนะ ส่วนไก่ก็มีปีกมีน่อง มีตับมี กึ๋นมีอะไรมีทุกอย่างเนาะ มีแบบครึ่งตัวมีแบบเป็นตัวเนาะอันนี้ก็ครึ่งตัวใช่ครึ่งตัว อืม นี่เป็นตัวเนาะตัวใหญ่มากตัวใหญ่ อืมตัวใหญ่ ท่าน เอาโอ้ตกใจหมดอ่ะโอ้อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ อ้าวทำงานตรงไหน โอ้ร้านนู้นเหรอโอ้สุดยอดมากเลยโอเคคนดังคนดังนะนี่ก็ปลาทูทุกท่านปลาทู นี่ร้านเนื้อ ร้านเนื้อนี่ นี่ก็ทะเลสดพี่น้อง อ้าวลูกน้องใหม่เหรอมาใหม่เหรอโอ้ไอ้สุดเหรอโอ้เฮ้ยสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดี เอฟ ซี หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นี่ก็ร้านเอกทะเลสดทุกท่าน เอกทะเลสดมีทั้งปลาหมึกโลสองร้อยสี่สิบ ซื้อยกถุงก็น่าจะลดราคาอีกหน่อยนะแกใจดีมาก บริการดีมากประทับใจพี่น้องมีกุ้งทะเลสด อ่าเอกทะเลสดเนี่ยขายได้ทุกวันไม่มีวันหยุดทุกท่านแกขายของสุดยอดราคาเป็นกันเองพี่น้องมาจากทะเลโดยตรงพี่น้องนี่ สุดยอดมากเนี่ยกุ้งของแกมีหลายไซส์ มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ทุกท่าน เอาไปตำส้มตำเนาะ เอาไปเลี้ยงเพื่อน ฝากพี่ฝากน้องฝากต่างประเทศก็ได้พี่น้องฝากไปต่างประเทศทุกท่าน เมื่ออัดเนาะ นี่คือ เอกทะเลสดของเราก็เคยลงคลิปไปแล้วเนาะทุกท่าน อืม นี่ก็ ร้านไก่อีกร้านหนึ่งนะครับผมคนสุรินทร์ คนสุรินทร์ไม่กินสุรากินเบียร์ นะครับคนสุรินทร์นะครับผมอืมสวัสดีนะครับตอนนี้ เอกทะเลสดก็เคยปล่อยคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วคนดูเยอะพี่น้องดูจำนวนมากไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยคนดังพี่น้องก็ตามนี้ครับเบอร์โทรนะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สามตัวแล้วก็สาม แปด หก เก้า แคปหน้าจอไว้เลยครับต้องการก็โทรสั่งได้พี่น้องเอกจัดให้ อ่าเอกจัดให้ทุกท่านนะครับผมร้านไก่ก็ติดกันตรงนี้อ่า นั่นก็คนบ้านเดียวกันคนสุรินทร์ ไม่กินสุรากินเบียร์อย่างเดียวพี่น้องโธ่ นี่ก็ร้านผักตรงนั้นอ่าร้านผักของคุณแม่ อะไรนะ อ่าคุณแม่แมวอ่าร้านแม่แมวของเราครับผมโบกมือยกมือบายบายครับแม่แมว แม่ค้าคนสวยด้วยทุกท่านอืมสวยนั่งอยู่บนโต๊ะไม่ต้องทำอะไร อืมส่วนแม่นี้ก็หันหลังใส่ไม่อยากเป็นดาราโอ้ยขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ เอฟ ซี อยากเห็นนะครับผมอืมนั่นเสี่ยคำชูพี่น้องเสี่ยคำชูของเรา นะครับผมอยู่ตั้งแต่ อืมเป็นดาราทุกท่านนะครับผมตลาดของเราไม่เคยออกสื่อ แล้ววันนี้ผมก็จะนำ พวกแม่ค้าแม่ขายออกสื่อไปทั่วโลกให้กับเพื่อนๆเขาเห็นกันเนาะนะครับผมเพราะ ตลาดฝั่งโขงของเราไม่เคยได้ออกสื่อไปเลยตอนนี้เราก็เห็นแล้วพี่น้องทั่วโลก นั่งรถนั่งเครื่องบินมาแล้วก็แวะอย่าลืมมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายของก็ขายไม่ค่อยดีเนาะอยากให้ เพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเวลาลงเครื่องมาแล้วก็แวะมา ชมตลาดวัฒนานันท์วัฒนานันท์หรือตลาดฝั่งโขง อุดหนุนร้านแม่แมวพ่อคำชูพี่น้องนี่เสี่ยชูคนดังพี่น้องนะครับผม นี่ก็เป็นพริกไทยสดทุกท่านจะผัดจะแกงต้มยำทำแกงพี่น้องนี่ผัดปลาไหลผัดกบ เห็ดนะครับผมเห็ดก็ไปแกงส้มตำอ่ะปลาร้าก็มีด้านหลัง อ่าปลาร้าหอมหอมอร่อยปลากระดีล้วนปูเค็มทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะไปชม มีปลาร้าโอ้คุณป้าซื้อปลาร้าแล้วก็ซื้อปู อืมคุณป้าซื้อปูน้ำยานางก็มีทุกท่านอืมน้ำยานางถ้า
ที่วัดเลยเหรอ
อ่าน้ำยานางก็มีทุกท่านถ้าร้านนี้หมดก็ไปเอาที่ร้านตะนงตลาดลาวทุกท่านก็ไปรับมาได้ทุกท่านนะครับ นี่ก็เป็นปลาร้าปลากระดีล้วนทุกท่านอืม กระดีล้วนเลยนะพี่น้องล้วนๆไอ้ปูเค็มก็ล้วนเลยพี่น้องโอ้โหเอาไปหล่นเอาไปล้วนโอ้โหไม่เค็มไม่ใช่ปูว่างั้นอืมหน่อไม้ อ่าต้องปลาต้องการปลาสดๆปลากำลังดิ้นกระเด้ากระเด้ามาเนี่ยสดๆยังไม่เสียชีวิต นี่โอ้โหสวยงามคือปลาน้องดาวของเรารู้จักกันดีตอนนั้นก็เคยปล่อยคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วอืม อ่ะทำอะไรอย่างเงี้ยดัด ตัด อ๋อรับจ้างเด็ดผักอืมเด็ดส่งลูกค้า อ๋อเด็ดกะเพราส่งลูกค้าทุกท่านนี่ครับผมนี่ไม่ใช่ว่าขายผักอย่างเดียวพี่น้องรับจ้างเด็ดส่งลูกค้าอีกต่างหากโอ้สุดยอดจริงๆ อืมมีหน่อไม้สดหั่นให้พร้อมเลยโอ้โหสุดยอดพี่น้อง ผักกาดดองก็หั่นอีกโอ้โหแน่นอนมากเลยร้าน อือร้านแม่แมว พ่อคำชู เสียชู เจ๊แมวทุกท่านนะครับ ผมที่ตลาดฝั่งโขงวัฒนานันท์เพื่อนๆที่กำลังลงจากเครื่องหรือไปต่างประเทศนานไม่เคยได้แวะมาตลาดฝั่งโขงของเรามีขายเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะกุ้งไม่ว่าจะผักไก่มีสารพัดพี่น้องตลาดวัฒนานันท์ใจดีดีพี่น้องบริการประทับใจพี่น้อง แวะมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ โอเคนะครับผม